สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็นักสะสมพันธุ์พืชรวมทั้งผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งครับ ผมจักรกฤษจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายครับ วันนี้พามาชมดอกดูทุ่งนะครับ มีหลายท่านถามหาเมล็ดนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะแทง ช่อดอกนะครับ เพื่อจะเป็นเมล็ดนี่นี่ดอกนะครับ ชุดแรกหลงมา สามดอกนะครับ ดอกเขาหอมมากครับนี่ดอกสีขาวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกตูมนะครับ จะเกิดขึ้นมาตาม กิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นที่กำลังแทงช่อดอกนะครับ ธรรมชาติของดูทุ่งอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆหลายเดือนแล้วนะครับ เขาเขาจะแทงช่อดอกขึ้นมาจากปลายกิ่งตรงนี้นะครับนี่ พอถึงเวลาที่ดอกเขาจะแห้งเป็นเมล็ดนะครับ ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ยมันจะแห้งนะครับ แล้วก็ตายไปพร้อมกันนะครับ แห้งตายไปพร้อมกัน เมล็ดก็ร่วงหล่นลงนะครับ แห้งตายแบบไหน ลักษณะนี้ครับนี่ นะครับเขาจะแห้งลักษณะนี้ แห้งตายไปเลย แล้วก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมา กิ่งนี้ออกมาครับ ก็จะมาเป็นดอกนะครับนี่ แล้วกิ่งนี้พอดอกตรงนี้ แห้งก็แตกแตกตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะมีกิ่งใหม่แตกออกไปทางนี้อีกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขุดนะครับ เก็บไว้ ให้เขาได้ขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกนะครับ แสง เขาก็จะ แตกนะครับ ทุกต้นนะครับ เราสังเกตว่าต้นไหนมันจะติดดอกหรือไม่ติดดอกนะครับ เราดูตรงนี้ครับนี่ การแตกกิ่งอ่อนขึ้นมาจากกิ่งแห้งนะครับ อันนี้คือกิ่งแห้งนะครับ ถ้าเขาแตกกิ่งอ่อนขึ้นมานี่ แสดงว่าเขาจะไปเป็นช่อดอกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเริ่มเริ่มจะเป็นช่อดอกนะครับ พอเขาแตกออกมาเยอะๆนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อย่างต้นเล็กๆนี่นะครับนี่ ก็จะมีกิ่งมานะครับผมบอกนี่ครับ อันนี้คือ อันนี้คือกิ่งของปีที่แล้วนะครับนี่ที่เขาเป็นดอกปีที่แล้วเขาก็จะแห้งตายหล่น แล้วเขาก็จะมีกิ่งใหม่ออกมาข้างๆนะครับ ก็จะแตกออกมา แล้วก็จะมากลายมาเป็นดอกนะครับ เมื่อดอกแก่นะครับ กิ่งที่ผมจับอยู่นี่ก็จะแห้งนะครับ แล้วก็จะแตกกิ่งใหม่ นะครับ ก็จะแตกออกเป็น ทรงพุ่มไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้มีดอกนะครับ ต้นแก่ๆต้นใหญ่ๆนี่ผมก็มาขุดส่งให้ ลูกค้าหมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ เอาไปสะสมกันนะครับ พวกที่เขาเป็นดอกนี่ก็ไม่ได้ขุดนะครับ เก็บไว้ ก็เอาไปปลูกก็สวยนะครับ ใบดูทุ่งนะครับ สวยมาก ถ้าดูดีๆนะครับ ยิ่งช่วงตัดแสง ใบเขาจะมีเสน่ห์นะครับ ปลูกประดับก็สวย ผมมองว่าเป็นเป็นพืชที่ ก้านกับใบเขาสง่ามากนะครับ ชัดเจน มันดูมันเด่นชัด ชัดเจนสวยงามดี นะครับ นี่คือใบนะครับ ก้านใบ ต่างๆ อันนี้ก็เป็นต้นอ่อนนะครับ เวลาโดนแสงสะท้อนยิ่งสวยนะครับ อันนี้เขาก็จะแทงออกมา เป็นดอกนะครับ นี่ก็เป็นใบอ่อน ผมก็คลุกคลีอยู่กับดู่ทุ่งมานาน <laughs> หลายเดือนนะครับ รู้สึกว่าเขาเป็นพืชที่ พิเศษนะครับ ทนแล้งนะครับ เกิดแบบเจียมตัวอยู่กับ ทุ่งนาอยู่กับพุ่มไม้นะครับ แต่เขามีสรรพคุณในตัวเขาแล้วเขาก็ สวยนะครับ ดอกดอกเขาเล็กๆแต่ว่าหอมนะครับ ผมชอบแต่มันหอมเนี่ยแหละครับ สามดอกแรกของฤดูกาลนะครับนี่ ดอกแค่นี้ครับนี่หอมมาก ท่านใดที่ อยากสะสมอยากเก็บก็ประมาณ ปลายๆนะครับ ปลายปลายเมษาต้นพฤษภานะครับ น่าจะได้ให้ไปปลูกกันนะครับ คลิปนี้ก็ ดูบรรยากาศทุ่งนาป่าเขา <laughs> ไม่มีป่าเขานะครับ ทุ่งนา โอเคครับผมจักรกฤษสวัสดีครับ